เราทุกคนสำคัญในสายพระเนตรของพระเจ้า แต่บ่อยครั้งเราสำคัญตัวเองผิดบ้างไหมครับ
CGNTV.
ยินดีต้อนรับสู่รายการ Living Life ผมนที ตันจันทร์พงศ์จะนำเราศึกษาพระธรรมลูกาบทที่ 3 ข้อ 7 ถึงข้อ 20
ลูกา บทที่ 3 ข้อ 7 ถึง 20
ยอห์นกล่าวกับฝูงชนที่ออกมารับบัพติศมาจากท่านว่า พวกชาติงูร้าย ใครเตือนพวกท่านให้หนีจากพระพิโรธที่จะมานั้น จงพิสูจน์การกลับใจด้วยผลที่เกิดขึ้น อย่านึกว่าตนมีอับราฮัมเป็นบิดา เพราะข้าพเจ้าจะบอกพวกท่านว่า พระเจ้าทรงสามารถทำให้ก้อนหินเหล่านี้กำเนิดบุตรแก่อับราฮัมได้ บัดนี้ขวานวางไว้ที่โคนต้นไม้แล้ว และทุกต้นที่ไม่เกิดผลดีจะต้องถูกตัดแล้วโยนทิ้งในกองไฟ ฝูงชนจึงถามท่านว่า เราจะต้องทำอย่างไร ท่านตอบพวกเขาว่า ใครมีเสื้อสองตัว จงแบ่งปันให้แก่คนที่ไม่มี และใครมีอาหารก็จงทำเหมือนกัน พวกคนเก็บภาษีต่างก็มาขอรับบัพติศมาด้วย และถามท่านว่า อาจารย์ เราต้องทำอย่างไร ท่านจึงตอบพวกเขาว่า อย่าเก็บภาษีเกินพิกัด พวกทหารก็ถามท่านด้วยว่า แล้วเราล่ะ จะต้องทำอย่างไร ท่านตอบเขาว่า อย่ากรรโชก อย่าใส่ความเพื่อเอาเงิน แต่จงพอใจในค่าจ้างของตัวเอง ส่วนคนทั้งหลายนั้นกำลังรอคอย และครุ่นคิดเรื่องยอห์นว่า ท่านเป็นพระคริสต์ผู้นั้นหรือไม่ ยอห์นตอบพวกเขาว่า ข้าพเจ้าให้พวกท่านรับบัพติศมาด้วยน้ำ แต่จะมีพระองค์หนึ่งเสด็จมา ทรงยิ่งใหญ่กว่าข้าพเจ้า ซึ่งข้าพเจ้าไม่คู่ควรแม้แต่จะแก้สายฉลองพระบาทของพระองค์ พระองค์จะทรงให้พวกท่านรับบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และด้วยไฟ พระองค์ทรงถือพลั่วอยู่ในพระหัตถ์แล้ว เพื่อจะทรงชำระลานข้าวของพระองค์ให้ทั่ว และเพื่อจะรวบรวมข้าวของพระองค์ไว้ในยุ้งฉาง แต่พระองค์จะทรงเผาแกลบด้วยไฟที่ไม่มีวันดับ ยอห์นยังตักเตือนประชาชนอีกหลายเรื่อง และประกาศข่าวดีแก่พวกเขา ส่วนเฮโรดเจ้าเมือง เมื่อถูกยอห์นติเตียนเพราะเรื่องนางเฮโรเดียส ภรรยาของน้องชาย และเพราะเรื่องความชั่วทั้งหมดที่ท่านทำ ท่านก็ยิ่งทำความชั่วเพิ่มมากขึ้นกว่าที่เคยทำมาแล้ว คือจับยอห์นขังไว้ในคุก
ยอห์นเทศนาตักเตือนชนชาติอิสราเอล และทำให้คนจำนวนมากเนี่ยที่ฟังเขามากลับใจ น่าสนใจนะครับ ยอห์นไม่ได้พาพวกเขารับเชื่อเหมือนกับเราทำในปัจจุบัน แต่เขากลับสั่งให้พวกเขาเนี่ยเปลี่ยนวิถีชีวิตให้ไปในทางของพระเจ้า เพราะอะไรครับ เพราะใจที่เปลี่ยนไปเนี่ยจะต้องแสดงออกมาด้วยการกระทำและวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปเช่นกัน แต่เราเห็นคนจำนวนมากเริ่มติดตามยอห์นใช่ไหมครับ แล้วเขาคิดว่ายอห์นเนี่ยอาจจะเป็นพระผู้ช่วยให้รอดที่โลกนี้รอคอย แต่ยอห์นรีบปฏิเสธทันทีนะครับ ปฏิเสธอย่างสิ้นเชิง เพราะเขารู้ตัวเองดีว่าเขาไม่ใช่พระคริสต์ ที่ผู้คนรอคอย และไม่ใช่พระคริสต์ที่ผู้คนสามารถพึ่งพาได้จริงๆ ยอห์นรู้ตัวเองดีครับว่าเขาต้องการพระเยซูคริสต์เหมือนกับคนอื่น ไม่แตกต่างจากคนทั่วไปเลย พี่น้องที่รักครับ ถ้าพี่น้องกำลังฟังรายการ Living Life อยู่ เป็นไปได้สูงนะครับ ที่พี่น้องเป็นคริสเตียนที่เอาจริงเอาจังกับการรับใช้พระเจ้า เป็นไปได้สูงครับที่พระเจ้าได้ใช้เราเนี่ยในการเปลี่ยนแปลงคนอื่น เป็นไปได้สูงที่เราอาจจะเป็นพี่เลี้ยงหรือเป็นผู้นำคนหรือแล้วก็มีผู้ติดตามเราเยอะแยะ เมื่อ ยิ่งมีคนติดตามเราเยอะครับพี่น้อง เรายิ่งต้องระวัง เพราะอะไรครับ เพราะเมื่อมีคนติดตามเราเยอะ เราจะรู้สึกว่าตัวเองเข้มแข็ง และเมื่อเรารู้สึกว่าตัวเองเข้มแข็ง นั่นคือจุดอ่อนแอที่สุดของเรานะครับ การมีคนมาติดตามเราเยอะๆทำให้เรามีภาพลวงตาว่าเราเข้มแข็ง เรารู้สึกว่าเราถูก ความเข้มแข็งและความรู้สึกถูกของเราเนี่ยทำให้การ ต่อการเฝ้าระวังความบาปในใจของเราตก ด้วยเหตุนี้นะครับ ผู้ที่รู้สึกว่าตัวเองเข้มแข็ง และผู้ที่รู้สึกว่าตัวเองถูก มักจะพ่ายแพ้ต่อความบาป เช่น ความหยิ่งผยอง และผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ทางคำพูด และการกระทำของเราก็เริ่มลดน้อยถอยลง สำหรับผมครับ สิ่งนี้มักเกิดขึ้นกับตัวของผมเองในสองด้าน ทางด้านความรู้เกี่ยวกับศาสนศาสตร์ กับมุมมองเกี่ยวกับทางการเมือง มันเริ่มต้นด้วยความรู้สึกเข้มแข็งในความเชื่อ ทางด้านศาสนศาสตร์ และมุมมองที่ผมรู้สึกว่ามันถูกต้องทางด้านการเมือง ความรู้สึกว่าตัวเองเข้มแข็งและถูกต้องทางด้านศาสนศาสตร์และมุมมองทางการเมือง มักจะทำให้ผมพ่ายแพ้ต่อความหยิ่งผยอง และทำให้ผลของพระวิญญาณทางคำพูดและทางการกระทำของผมเนี่ยลดน้อยถอยลงไปเช่นกัน แต่เดียสวิลเลียมนะครับให้ข้อคิดที่ดี ในเรื่องการแสวงหาความเป็นธรรมในสังคม โดยกล่าวว่าการแสวงหาความเป็นธรรมนี้ ทำอะไรกับจิตวิญญาณของข้าพเจ้า เพราะพระบัญญัติ ต่างๆของพระคัมภีร์มีแนวทางที่จะไปในทางเดียวกัน พระบัญญัติในพระคัมภีร์ไม่ได้แค่แนะนำแต่สั่งให้เราแสวงหาความยุติธรรม แต่ขณะเดียวกัน ก็สั่งให้เราอยู่อย่างสงบสุขกับทุกคน พระบัญญัติสั่งให้เรา ไม่ให้ใส่ร้ายใคร พระบัญญัติสั่งให้เราสุภาพอ่อนโยนและมีใจเมตตากรุณา และสำแดงผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ข้าพเจ้าคิดว่านั่นเป็นบททดสอบที่ดีหากข้าพเจ้าแสดงความ แสวงหาความเป็นธรรม ในลักษณะที่ปลูกฝังผลของพระวิญญาณในใจ ข้าพเจ้าจะพบว่าตัวเองโดดเด่นด้วยความรัก และเชื่อชื่นชมยินดีในความสงบสุข ความอดทนความเมตตากรุณาความดี นั่นคือการแสวงหาความยุติธรรมที่สอดคล้องกับโลกทัศน์ในพระคัมภีร์ พี่น้องที่รักครับ ยอห์นเป็นผู้นำที่พระเจ้าใช้ในการตักเตือนคนอื่น จนคนรอบข้างยกย่องให้เขาเป็นมากกว่าที่เขาเป็นจริงๆแต่ยอห์นไม่ลืมตัวครับ เพราะอะไรครับเพราะเขามอง และชี้ทางให้คนอื่นเนี่ยมองไปที่องค์พระเยซูคริสต์ พระผู้ช่วยให้รอดตัวจริง พี่น้องครับคำถามของเราที่เราต้องมีสำหรับเราทุกคน ว่าในการรับใช้ของเราเนี่ย เราจะ ไม่ลืมตัวและสำคัญตัวเองมากเกินไป ได้อย่างไร คำตอบครับ ด้วยการเตือนตัวเอง ด้วยการเตือนใจตัวเองนะครับว่า เราไม่คู่ควร แม้แต่แก้สายฉลองพระบาทของพระเยซู ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์สารภาพความผิดบาปในการลืมตัวเองพระเจ้าค่ะ เราสำคัญตัวเองมากกว่าที่ ข้าพระองค์เป็น ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรง อภัยโทษความผิดบาปนี้ด้วยพระเจ้าค่ะ และปรับจูนใจของข้าพระองค์ และทุกคนที่ฟังอยู่ที่นี่ ให้ชี้ไปที่องค์พระเยซูคริสต์แต่เพียงผู้เดียว ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนพี่น้องครับถ้าพี่น้องได้ชมและฟังรายการ Living Life และรู้สึกประทับใจนะครับผมอยากจะให้พี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook ของ CGNTV ไทยอย่าลืมนะครับมันเป็นโอกาสที่เราจะถามคำถามก็ได้หรือว่าแบ่งปันสิ่งประสบการณ์ที่เราได้เรียนรู้นะครับจากพระธรรมต่างๆที่พี่น้องได้อ่านใส่ลงไปในคอมเมนต์แล้วทางทีมงานจะสามารถที่จะติดต่อกลับไปได้นะครับของพี่น้องขอบคุณมากครับ